วันนี้อเมใช้เวลาทั้งวันกับการซักผ้า แล้วก็ทำความสะอาดเกือบทั้งบ้านเลย วันนี้แดดกำลังดีเลยค่ะ ตากผ้าทิ้งไว้หอมฉุย จากนั้นก็จะแวะมาทำความสะอาดบ้านกันค่ะ ห้องของเราดูเผินๆ อาจจะไม่ได้สกปรกอะไร แต่ของเยอะหน่อยนะ เดี๋ยวว่าจะซื้อตู้เสื้อผ้าเข้ามาละ หยิบเครื่องดูดฝุ่นซิมพัทคู่ใจมาแล้วก็ลุยกันเลย พื้นกระเบื้องแบบเนี้ยคือต้องทำความสะอาดตลอดเลยค่ะ เส้นผมเอยฝุ่นเอยมีให้เห็นตลอด พอเห็นแล้วมันก็หงุดหงิดมากเลยนะทุกคน ตรงร่องหน้าต่างก็เป็นแหล่งสะสมของฝุ่นเลยค่ะ อเมเนี่ยดูดฝุ่นในห้องแทบจะทุกวันเลยนะ แต่เส้นผมก็มีมาให้ทำความสะอาดตลอดเลยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราอะเนาะ เครื่องดูดฝุ่นของซิมพัทเนี่ยอเมใช้มานานมากๆ ยังไม่เสียเลยอะทุกคน เห็นเครื่องเล็กๆ แบบเนี้ยทำความสะอาดกริบเลยนะ แถมราคาของเขาก็น่ารักค่ะ อเมใช้เครื่องดูดฝุ่นของซิมพัทตั้งแต่ยังเรียนอยู่หอเลยอะ ห้องของเราเนี่ยดูดฝุ่นเป็นประจำนะคะ ก็เลยไม่ได้มีฝุ่นอะไรมากมาย ทำความสะอาดง่ายค่ะ อ้อ น้องเขาเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะทุกคน จะมีหัวเล็กๆ แบบนี้มาให้อีกหนึ่งหัว สำหรับทำความสะอาดตรงมุมเล็กๆ อย่างเช่นร่องหน้าต่างแบบเนี้ยค่ะ โอ้ยทุกคนดูสิ ฝุ่นเยอะมากๆ หัวดูดฝุ่นอันเนี้ยคือเล็กนิดเดียว สามารถดูดตามซอกต่างๆ สบายเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันบ้าง อเมเนี่ยชอบทำความสะอาด ชอบซักผ้ามากๆ เช่นวันไหนที่รู้สึกเครียดๆ กับงาน ก็จะชอบมาทำความสะอาดแบบเนี้ยแหละค่ะ มันรู้สึกเพลินดีนะคะ ไม่ต้องคิดอะไร ยิ่งดูดฝุ่นเสร็จแล้วเห็นห้องสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบ จะยิ่งรู้สึกสบายใจ รู้สึกอารมณ์ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน อเมดูดฝุ่นกริบเลย เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดมุมอื่นๆ ของบ้านด้วย ที่เห็นกองไว้อยู่ตรงนั้นเป็นเตียงค่ะ พี่ชายเพิ่งสั่งมานะคะ แกยังไม่มีเวลาประกอบ นี่ทุกคน หลังโซฟานี่คือแหล่งรวมของฝุ่นต่างๆ เลย อเมเห็นก็ทนไม่ได้เลยค่ะ จัดการดูดฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ อเมชอบเครื่องดูดฝุ่นของซิมพัทตรงที่เขาน้ำหนักเบา ใช้งานสะดวก เห็นเครื่องเล็กๆ แบบนี้แต่ดูดฝุ่นได้ดีมาก ที่ชอบอีกอย่างเลยก็คือราคาน่ารัก แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าของซิมพัทยังรับประกัน 1 ปีเต็ม ถ้าพังไม่ต้องส่งซ่อมนะ รับเครื่องใหม่ไปเลยค่ะ ชีวิตดีๆ ที่ลงตัวเวอร์ ใช้งานก็ง่าย แถมราคาก็ไม่แพง อเมว่าน้องๆ นักศึกษาเด็กหอก็น่าจะชอบนะคะ ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ ล่าสุดอเมก็แวะเข้ามาทำความสะอาดในห้องพี่ชายด้วยค่ะ ถือว่าห้องของนางเนี่ยเรียบร้อยมากๆ เลยนะ ยังไม่พอนะคะ เข้าไปในห้องพี่ชายคนโตอีก แต่ว่าเนี่ยขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีวันวันหนึ่งอะที่เรารู้สึกขยันมากๆ อย่างเช่นวันนี้รู้สึกอยากทำความสะอาดมากเลยค่ะ พอเห็นพื้นสะอาดกริบแบบเนี้ยรู้สึกดีมาก ส่วนห้องของพ่อกับแม่ไว้อเมค่อยไปทำความสะอาดนะ เพราะตอนนี้แม่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องค่ะ แกเพิ่งจะแพ็คลิ้นจี่ส่งไปนะคะ คงจะเหนื่อย และเนี่ยก็คือฝุ่นที่อเมดูดมาได้ ขนาดบ้านเราทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้วนะคะ ยังมีฝุ่นให้เห็นเยอะขนาดนี้เลยค่ะ โห เห็นแล้วขนลุก แต่จะว่าไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ขอนั่งพักสักแป๊บนึงค่ะทุกคน อ้อ เผื่อใครสนใจเครื่องดูดฝุ่น เดี๋ยวอเมปักตะกร้าทิ้งไว้ให้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ